สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีลูกค้าสอบถามเข้ามานะคะว่า
ชุดบวชพระใหม่สีส้มราคาเท่าไหร่
ตอบภาพรวมกว้างๆให้ก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วการบวชพระใหม่เนี่ยลูกค้าต้องไปดูก่อนค่ะว่าลูกค้าอะไรจะซื้ออะไรจะยืมวัดค่ะจากนั้นก็มาติ๊กรายการแล้วก็มาสอบถามร้านค้าได้นะคะซึ่งราคาไม่ได้เกี่ยวกับสีนะคะราคาสินค้ามันขึ้นอยู่กับเกรดของสินค้าที่เราเลือกค่ะหรืออย่างเช่นถ้าเป็นพวกงานหัตถกรรมสวยๆมันก็ขึ้นอยู่กับช่างที่เราเลือกค่ะเราชอบงานของช่างคนไหนก็บอกเขาว่าเอาสีตามวันเกิดเราก็ได้ค่ะ
หรืออย่างเช่นสัปปทนที่ร้านก็มีหลายเนื้อผ้านะคะซึ่งสีจะไม่ได้เกี่ยวกับราคาค่ะราคาสินค้าขึ้นอยู่กับเนื้อผ้าที่เราเลือกค่ะ
ในส่วนของราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้นของที่ร้านเราเนี่ยลงไว้ที่เว็บไซต์ร้านไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะเข้าที่เว็บไซต์ดังนี้ค่ะ www.sapanboon109.com ค่ะจากนั้นก็ช่องบนสุดมีช่องให้ค้นหาราคาพิมพ์ชื่อสินค้าที่ต้องการแล้วกดแว่นขยายได้เลยนะคะก็จะออกมาให้เราเลือกเลยค่ะมาพูดถึงภาพรวมของสินค้าก่อนนะคะการบวชพระมันก็ต้องแบ่งประเภทตามนี้ก่อนนะคะ1ก็คืออุปกรณ์บวชนาคค่ะก็ได้แก่พวกเสื้อนาคผ้านุ่งนาคเข็มขัดนาคผ้าขาวม้ามีดโกนขมิ้นประมาณนี้นะคะต่อไปเป็นเรื่องของเครื่องใช้ส่วนตัวสำหรับพระสงฆ์นะคะ
ก็จะมีผ้าไตรครองผ้าไตรอาศัยผ้าอาบน้ำฝนบาตรพระตาลปัตรย่ามประมาณนี้ค่ะ
และก็อุปกรณ์จิปาถะเครื่องนอนหมอนมุ้งต่างๆนะคะซึ่งเป็นส่วนของเครื่องใช้พระเครื่องใช้ส่วนตัวพระค่ะ ส่วนถัดมาตรงนี้จะแล้วแต่นะคะว่าเราจะยืมอะไรวัดบ้างบางที่ก็มีให้ยืมนะคะเช่นครอบไตรพานแว่นฟ้ากรวย3ชิ้นต้นเทียน3ชิ้นพานขมาลาบวชแล้วก็สัปปทนค่ะ เมื่อรวบรวมลิสต์รายการออกมาเรียบร้อยแล้วเราก็มาตั้งงบประมาณกันค่ะว่าเราจะตั้งงบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็จัดตามเกรดสินค้านั้นได้เลยค่ะจากนั้นเราก็ค่อยมาลงลึกในเรื่องของรายละเอียดนะคะเช่นบวชไม่นานก็เลือกเป็นผ้าไตรโทเรค่ะเพราะว่าราคาไม่แพงแต่ถ้าบวชนานแนะนำเป็นมัสลินนะคะเพราะว่าจะนุ่งห่มได้สบายกว่าค่ะ
หรือต้องการปักชื่อเป็นที่ระลึกงานอุปสมบทเช่นตาลปัตรย่ามหมอนอิงสัปปทนก็ต้องสั่งล่วงหน้านานๆหน่อยนะคะ
ใครสนใจสินค้าก็ทักกันมาได้เลยนะคะแอปเขียวนะคะ LINE แอดร้าน @สะพานบุญ109ค่ะร้านเปิดจันทร์ถึงเสาร์8โมงเช้าถึง6โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะมีบริการส่ง Lalamove และ EMS ด้วยค่ะ